หมัดแย็บ หมัดซ้ายเป็นหมัดแย็บ
เอาลำตัวอย่างเดียวพี่คุณ
เฮ้ยลุงไม่ ได้ใช่ได้มันกาดมวยเป็นเว้ย นี่ไงนางนพมาศเนี่ย
อันนี้นพเคราะห์
อ๋อนพเคราะห์เหรอ
อันนี้อายุเท่าไหร่พี่นุ
23
อู้หล่ออ่ะฮิปปี้ฮิปปี้
ยังเจอไอ้หนุ่มผมยาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรพี่คุณ คุณทำอะไร โอ้โห กระสอบทรายนี่ซื้อมา3 เดือนเพิ่งจะได้เลิกแขวนนะคะ เราจะแข็งแรงกันจ้า เอาไปนู่นแล้วต้นคูณต้นคูณ หาเสาไม่เจอ ตรงไหนดี ต้นคูณมันเล็กไปไหมลุง
ไปหน้าบ้านลุง ตรงนั้นน่ะดีพี่พร เดี๋ยวไปหน้าบ้านลุงไป
เอาแบกไปถังบ้านค่ะ มันยังไงคะ
ไป
มันยังไง
ออกกำลังกายมันต้องหาวิธีการทุกวิถีทาง จะได้ผอม ตอนนี้น้ำหนักเกินอยู่50น้ำหนักเกินอยู่5
โอเค
กิโล
คือง่ายๆคือไม่กินก็จบแล้ว
เอ้ยไม่กินก็ตายสิคนเรา
โอ้ไม่ตายหรอก
มันต้องกินแต่ออกกำลังกาย
ไปหาที่ก่อน
ไปทำเวทีก่อน
ไปหาที่ก่อน
ลอก็แล แลก็ลอมาโอละนอมาโอละนอกันแน่
ระวังหลังคาพังนะ
มันจะแอนไหมไม่รู้
มันไม่ได้มาจากมันไม่ได้ใส่ทรายมันเป็นผ้า
ถ้าไม่แอนก็แขวนตรงนี้พอดีนะ
ไม่ถ้าตรงนี้มันจะดันน้อยนะแต่มันจะเกะกะป่ะ
ฮะ อ๋อมันหมาย
เพราะไอ้ตรงมันตรงกลางมันจะน้ำหนักมันจะดันหน่อยแค่นั้น
จะ
เอาลองดูมันไม่เป็นไรหรอก
ลองดูนะ
เอาลองดูถ้ามันแอน
มันแอนก็เอาลง
ก็ช่างอยู่นี่อะ
เดี๋ยวเราลอง อุ้ย
เบา
หนักไหม
ไม่น่า
ไม่น่า ชิว
หนักอยู่นะยกไม่ขึ้นเลย
ไม่ตัวจากข้างบนนะ
นะ
เอาละสนามมวยของเราได้เริ่มก่อร่างสร้างตัวแล้วนะคะ
เมื่อกี้ผาเป็นไงพี่พ่อ ผายังไง
เออนั่นแหละ
มันจะสูงไปหน่อย
ไม่กันปะ มานี้ปะ นี่ปะ
ใช่
อ่ะเอาดึงมา
โอ้ยมันสูงเกิน
อ่ะ
เชือกมันสั้น
ต่อยไม่ถึง
เดี๋ยว
ก็ข้างล่างเลยสุดปลายเชือกเลย
บอกว่าไอ้ตัวนี้มันต้องลอยด้วยไง
ใช่มันต้องต่อเชือกใหม่เว้ย
ต้องหาเชือกมาไหม
ไหนลองดูอีกที
ได้อยู่นั่นแหละนั่นแหละต้องเตะให้สูง
เอาลองดิ
เอา
เอาประมาณนี้ใช่ไหม
สุดไปเอาลงอีกลงเท่าที่ลงได้
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ยังไม่ดึงกัน
ประมาณนั้นแหละ
มันเออเนี่ยประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวผมไปเอาเชือกมันก่อน
ยกขึ้นอีกหน่อยยกอีกหน่อย
ขนาดนั้นก็ยังสูงอยู่เลย
เดี๋ยว
ฮะ
เอาเชือกไหมเชือกนี้ไม่ได้
ไม่พี่พรหนันหูไปเลยเดี๋ยวผมเอาเชือกหนูมาผูก
ต้องไปเอาเชือกมาอีกต้องร้อยทุกหู
เนี่ย รอยหูมันให้หมดเลย
ทำไมต้องเตะสูงสิคะพี่อย่าไปเตะเตี้ย
ไม่มันก็ประมาณนี้มันพ้น
เดี๋ยวไปหาเชือก
เขาให้พ้นดินแค่
โอ้ยเตี้ยไปไหม
หัวเข่า
เหรอ โอ้
ถ้าสูงกว่าหัวเข่าก็เตะไม่โดนแล้ว
เหรอ
โอ้โห เจ็บข้อเท้านะนี่
เคยตีมวยบ่ ตอนเป็นหนุ่ม
บอกครับ
เอ้า
เอาเลย
สมัยนั้นเคยไม่ใช่เหรอพี่พรไปอยู่ค่ายมวยไม่ใช่เหรอ
ไม่พ่อจะเอาไปอยู่
บ่ใจบ่คือยันเจ็บ
พูดเฉยๆไม่เอาไป
อ๋อโถดังนั้นเราก็จะมีนักมวยแล้ว
โอ้ยไม่นั้นมีสมพรน้อยลูกบ้านประทาย
พี่ลินไปเอาเชือกหน้าบ้านอุ้
ต่อยมวยไปต่อยนวม
ยบ้านนี้ยาวค่ะ มาต่อยมวยกันดีกว่า
ได้ไหม
หาคู่ชกอยู่นะ
มา
ทนายธรรมราช
ถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
ว่าแล้วก็
ถนัดขวาเหรอ หมัดซ้ายเป็นหมัดเย็บ หมัดซ้ายเป็นหมัดเย็บ
ต่อยกันสักที
โอ้ยมันหนักเนี่ยมันเย็บหนักนะเนี่ย
ต่อยต่อย
ไอ้นี่
นี่ เอาต่อยสักทีสิโถเอ้ย
หนึ่งสองสี่
เดี๋ยวมันต่อยจริงก็เจ็บนะเนี่ย
นี่
เฮ้ยแสดงว่าเคยหัดที่โรงเรียนป่ะ
ห้ามต่อยหน้าห้ามต่อยหน้า
ถึงว่าสิมันจ้วงหมัดเป็นนะเนี่ย
เอาลำตัวอย่างเดียวพี่คุณ
เฮ้ยลุงไม่เป็น
มีกติกาว่าห้ามจ้วงหน้า
ใช้ได้มันกาดมวยเป็นเว้ย
อี
ลุงที่กาดไม่เป็นน่ะ มันเป็น เดี๋ยวมันต่อยตาย
อย่าไปต่อยหน้าลุงนะเดี๋ยว
เออ
ดูซิตำแหน่งโอเคไหม
ดีเลย
ไม่มีปัญหา
ติด
โอ้โห
ให้นะ
สะเทือนไปเทียงหลังคาเลย
กูว่าแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอางี้ ช่างสำราญมาก็ให้
ทำเหล็กใช่ไหม
ตั้งเสาปูนแบบที่พี่ลินตั้งแล้วน่ะ แล้วก็คานอย่างเงี้ยเนี่ยตั้งเสาแบบเนี้ย
แต่ว่าถ้ามันโดนแดดอ่ะมันจะเสียไหม
โดนแน่สิครับ
ไม่ใต้ต้นไผ่อ่ะ
มันก็โดนฝน
ตอนนี้ฝนตกมันเขาไหมเนี่ย
เราก็ฝนตกเราก็เก็บตัว
อุ้ยตาย
โอ้มันต้องเอาใหญ่
เอาแบบแขวน
เนี่ยมันก็
ครับ
เนี่ยมันใช่ไหม
เอาแบบห้อยได้เนาะห้อยเก็บเข้าเก็บออกได้โอ้สะเทือน
เนี่ย
โอ้ย
มันสะเทือน
สะเทือนไปหมดเลย
สะเทือนสะเทือนเลื่อนลั่นเลย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ตั้งเสาแล้วแบบคล้องแล้วเก็บเข้าเก็บออก
ให้ตั้งเสาดีกว่า
ใช้มันมีไอ้ตัวของ
ตัวคล้องซื้อตัวคล้องมา
เอาตัวคล้องแล้วก็พอถึงเวลาเลิกเราก็เก็บมา ใช่ไหม
ทำเป็นแขนใช่ไหม
เอาเมนูอย่างนอกแบบนี้เนาะ
แกงหน่อไม้ส้มจ้ะ
แกงหน่อไม้ส้ม
หอมห่วยๆมาอีกแล้ว
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ได้บัดนี้
โอ้ไหนดูหน่อยสิหน่อไม้ส้มนะคะอันนี้เป็นปลายฤดูกาลแล้วนะคะเหลือน้อยแล้ว
จ้ะ
คนมาทำ
พอหมดฤดูนี้แล้วก็ไม่มีกินแล้วเด้อจ้า
ไม่มีแล้ว
โอ้ย
หน่อไม้ส้มแม่ทองนาคสามารถ
คนมูนั่นเด้ มาเปิดตัวมือนี่แม่
คะกับปลาร้าได้บ่เนี่ย
ได้จ้ะ
ยายเล็กพวก
ราคาเดียวกัน
ยายยังท้อง
คละกันเลยเด้อพี่น้อง
ร่วมหมดเลยมุ่นก็มาเบิ่งหนามือนี่ฝน
อันนี้ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปกับไก่ก่อนนะคะ
ไม่ได้ใส่ข่าแต่ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง
ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงพริก กระเทียมไหม
กระเทียมเพชรไม่ใส่
คุณเพชรเขาไม่ชอบกระเทียมนะแต่ เราจะใช้วิธีดันน้ำออกนะคะนี่มันแน่นขนาดเอาน้ำออกยังแน่นขนาดนี้เลยนะ
ใช่ค่ะมีแต่เนื้อหน่อไม้ไม่มีน้ำเลย
ขอกินหน่อยจะแข่งกันเด้อ
ต้องบอก FC นะคะว่า ของมีไม่เยอะนะคะถ้าหมดฤดูนี้แล้วก็ต้องรอฤดูหน้า
จ้ะ ก็คือหมด
หมดแล้วหมดเลยเนาะ
จ้ะ อันนี้เพชรจะไม่ล้างนะเพราะว่าถ้าล้างแล้วความเปรี้ยวมันจะออกหมด จะใส่เลย
เอา
แค่เอาน้ำออก เดี๋ยวมันจะไม่มีรสเปรี้ยว
1 ขวดแต่ว่าถ้าอยากจะล้างก็ล้างสักน้ำหนึ่งก็พอนะคะเอาน้ำเกลือออก เนื้อขาวจั๊วะเลย ถ้าแม่ทองนาคก็จะบอกเนื้อขาวยั่วเลย นี่นะคะ
ผู้ใดเป็นของมาเสียหมดเลย มันลวกกินยังไง ผักขัวเนี่ยขัวยังดีๆนะ
2 ขวดก็พอเนาะ กำลังดี น้ำปลาร้าแม่ทองนาคหอมระบาดนี้
ยังน้องมาอยู่2 ขวดอ่ะ
2 ขวด
แมนจะ
โอ้ยมันขวด2 ขวดเป็นขวดเดียวพอแล้ว
โอ้2 ขวดนี่ได้หม้อมาเริ่ม
พ่อบอกกินไม่หมดหรอกว่าสัน
บ่เบิดสอง
กินไม่หมด2 ขวด
อันนี้ผักไฮของพญายแหวงบไดออมดอกเด้อลวกกิน
โอ
พ่อจะกินกับน้ำพริกขี้กาเหรอ
้
หรือกินกับแจ่วบอง
อีพ่อ มาเจ้ามาซิมนอสมให้ข่อยนั่นนี่
ตาเป็นน้ำบุญ นะ
มาซิมดู
เอาบ่ได้ซิมเนาะมาสมกินเลย
ข่อยยังบ่ได้ใส่หยังอยู่เอ้า
นั่นละบ่ได้ซิมหรอก
ซิมให้แน่เอาซิม
เนี่ย
คือเต็มซ่อนเถอะล่ะ
ให้แน่เอา
ไปจืดหน่อยนึง
จุดหน่อยนึงแม่นบ่
นี่ขนาดไม่ล้างนะ
เออ
บ่ต้องล้างแล้วจังน้อยสมกันล้างมันบ่แซ่บ ไอ้มันสีสุ่มๆอย่างน้อยมันแซ่บ
น้ำปลาร้าอย่างเดียวเนาะ
ใช้เวลาอย่างเดียว บ่แซ่บตัวบัน
นาน
โอเคเราใส่ใบแมงลักหรือใส่อะไรพ่อ แมงลักใช่ไหมมียัง
มีแล้วจ้ะ
โอเคถ้าไม่มีจะเก็บหน้าบ้าน <laughs> หน้าครัว
ตัวเล็กๆแต่มันน่ารักตอนเล็กซื้อ
โอ้กลิ่นหอมออกมาแล้วนะ
ยังไม่ได้กดเลย
มีแรงไหมเนี่ย
รอกิน
เช้าวันนี้เป็นเช้าที่สดชื่นจริงๆนะครับท่านผู้ชมเอา ตะพร เอาตัดอีกเหรอ อ๋อตัดบ่มไว้ ห่อข้าวต้มว่างั้น อากาศดีดีครับเหมาะสำหรับการ ทำกิจกรรมในสวน นั่งกินกาแฟ นี่แบบพี่นุนั่งกินกาแฟ นะฮะแล้วก็หมาอีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs>
เก็บไปมั่ง เดี๋ยวไม่มีต้นกล้วยลอยกระทง
เออใช่เลยลุงพร แล้วก็เดี๋ยวเราลอยกระทงนี้เราห่อข้าวต้มกันด้วย ก็นี่ไงเขาจะเอากล้วยสุกไว้สำหรับห่อข้าวต้มลอยกระทงกันไง
ก็นั่นแหละจะ
อะไรกันฮะ
ถูกไหม
ตอนนี้ขาดแต่นางนพมาศ
เดี๋ยวเด็กก็มา ไอ้นาวกลับมาแล้ว
นี่ไงนางนพมาศเนี่ย
อันนี้นพเคราะห์
อ๋อนพเคราะห์เหรอเวน อ๋อ อันนี้นางนพเคราะห์ครับพ่อไม่ใช่นางนพมาศ
อยู่ใกล้ก็จะ มีเคราะห์นิดนึงนะคะแต่เป็นเคราะห์ดีนะ
<laughs>
ดีดยังอ่ะดูให้หน่อย
ยางมันจะดังแป๊ก
อ๋อ มันมีระบบตัดใช่ไหม
ใช่โอ้ยเครื่องเขาก็มีราคาเนาะ
น้ำพริกเผาหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่กล้วยตาก เมื่อน้ำพริกเผาหมดเราก็ใส่กล้วยตากเข้าไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณยายบอกว่าโอ้ยคือบะแซบดิ น้ำพริกเผาไม่มีจ้ะ คุณยาย
กล้วยตากก็อร่อยแล้ว
เดี๋ยวลองดูนะกล้วยตากอย่างเดียวนะ แต่ใส่เยอะนิดนึงนะคะหั่นบาง เต็มๆเลยแล้วก็ประกบ เดี๋ยวลองดูว่าจะรสชาติเป็นยังไง เสร็จแล้ว นี่
อะไรอ่ะ
ขนมปังกล้วยตากคุณตา
อ๋ อ
กินได้เลยค่ะพี่นุชลองท้องก่อน
ยายทองนาคกลับชอบแฮะ หมดตั้ง2 ชิ้นเมื่อวาน
โอ้ยชอบหมดทุกอย่างนะยายนั่น
เมื่อวานก็กินข้าวซะเยอะค่ะ
มีความสุข
แกดูเหมือนแกจะหิวข้าวนะเมื่อวานนี้นะทีนี้กลางคืนแล้วไม่นอนเลยทีนี้โอ้ย
สนุก
ลำบากจังเลย
มีเด็กด้วยมีอะไรด้วย
บอกให้พ่อไปลุกขึ้นในปิดแอร์
มองไปทางไหนก็สนุกไปหมด
บอกให้พ่อลุกไปปิดแอร์
ปิดแอร์แต่กลางคืนเลยไม่ยังไม่ถึง6 ทุ่มเลยปิดแอร์โอ้ย
ว่าแล้ว
คน
แล้วเปิดประตูเปล่าปิดแอร์ ฮะ
ไม่เปิดสิ
เอา
เปิดพัดลมอีก
ไม่เปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ปิดแอร์ด้วย มีอากาศหายใจอ่ะ
ก็นอนดีอยู่เหมือนกันนะเปิดพัดลมอ่ะ
อร่อยเหรอ
แต่ว่าบ่กินหลายได้กินน้อยๆกิน เขาทรพี่หนึ่งกับแจมโอ้กับไปจังซั่น
นั่นแล้วดีพ่อ
กินนิดน้อยแล้วก็ไป
ร่างกายไม่อ้วน เอา
นอนกลางคืนกางเกงหลวมหมดเลย
แต่เรื่องไม่จริงพี่
ของเรา
ผมอ้วนได้ยังไง
เออ
ถามพ่อดูผมกินอะไร
กินนิดหน่อยพี่
นิดเดียว
พี่นุยิ่งกินน้อยนะ
แล้ว อ้วนได้ไงไม่รู้
แต่นู้มันคนอ้วนคนจะอ้วนอยู่แล้ว
คนมันจะอ้วนนะ
สมัยหนุ่มๆก็ไม่อ้วนนะ
โอ้ย
เขาหล่อนะ
หลอกกิฟ
เห็นว่า
มีคนลือมาเยอะแล้วแต่ว่าไม่อยากให้คำพูดนั้นเลย
<laughs>
<laughs> ฮะ มีเยอะแยะเลย ครับ
เอามาโชว์หน่อยสิ
หลักฐานเหรอคะ
ภาพสมัยก็หล่อๆ
โอ้ยวันนี้จะได้เห็นภาพพี่นุตอนหล่ออุ้ยตอนนี้ก็หล่อนะ
โอ้โห พ่อใหญ่แหวง วันนี้จะได้เห็นพี่นุตอนนี้ก็หล่อนะไม่ใช่ไม่หล่อนะ
หนุ่มๆ ก็หล่อไปตามวัยของเราแหละ
ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
ครับ
โอ้ยผอมแต่มันมองไม่ถนัดมีอีกไหม
มีตลอด
เอาภาพเดียวๆเลย
นี่ก็ใช่เหรอขายาวๆหน่อยนะ
นี่นักกีฬาเหมือนกัน
นี่เหรอ
ครับ
คนลิ้มเนี่ยนะ
คนริมเนี่ยครับ
256เนี่ยนะ
ครับนี่ครับ
แล้วคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ด้วยอ่ะ
ครับ
พี่นุ
ฮะ
ทำไม่ได้เหมือนนี้เลย
โอ้โห
<laughs>
เอาไงอ่ะวิ่งวันละกี่กิโลดี
ต้องไม่กินอะไรเลย
โอ้โห
โอ
โอ้
้ไม่น่าเชื่อ
นี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
18สิครับ
โอ้อายุ18
ร่างกายคนเรานี่มันก็เปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเนาะ
มันยอมแพ้มันไปเอง ไปเที่ยวเมืองกาญกัน
มีช่วงไหนที่เราขาดช่วงออกกำลังกายไหมคะพี่นุ้มันถึงได้
ตอนอายุ18พศอะไรนี่ดู
เนี่ยครับนี่ครับ
เพื่อนๆกัน โอ้โหนี่รถรุ่นนี้ยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
ไอ้นี่ต้องกาแลนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
มิตซูกาแลนหรือเปล่า
ไอ้อะไรไม่รู้อะครับ
คือผมอยู่เกิดในที่กันดารมาก
ไม่มีกล้อง
ไม่มีรูป
ไม่
กล้องยังไม่มี
มีรูปไม่มีอะไรเขามีแต่ว่าพวกเราไม่มีเราอยู่บ้านนอกบ้านนา
ผมมีแล้ว
เริ่มมีรูปตอนบวชสามเณร
อ๋อรถเครื่องคันแรก ของชีวิต
เชื่อไหมคุณรัก
นี่
ผมเนี่ยเข้าโรงเรียนไม่เคยเห็นตะกร้อฟุตบอลเลย
ตะกร้อฟุตบอล
ล
รถเครื่องคันแรก
ลูก
ู
ของ
ตะกร้อ
กตะกร้อลูกฟุตบอลนะไม่
ชีวิต
ไม่มี
เห็นเลย
นี่เขาเป็นนักฟุตบอลกันนะนี่
เอาอะไรเตะอ่ะ
ไม่ได้เตะอะไรเลย
เป็นครับผม ใช้
อันนี้อายุเท่าไหร่พี่นุประมาณ
23
โอ้หล่ออ่ะฮิปปี้ฮิปปี้ แหมเป็นหนุ่มผมยาวเลยนะ
ยังเจอไอ้หนุ่มผมยาว
<laughs>
น้องสาวก็ลืมพี่หมด
แต่ลูกมันสนุกทั้งชีวิตเลยนะ
นะมันเป็นช่วงแบบว่าช่วงเวลาของเราแบบ
อ๋อ รุ่นนี้ฮิปปี้สุด
โอ้โหนี่
พอห่างลูกติดสิพอมีสิทธิ์หักเจ้าได้บ่ อ้ายมันเป็นคนบ่หล่อแม่บักหำน้อยก็มาถิ่มไป อ้ายมีแต่ตัวกับหนึ่งเรือพายพ่วงด้วยหัวใจ ชีวิตบ่มีเหลือใครอยากมีแห่งใจให้พอสู้งาน อยู่เพียงลำพังแต่ยังมีหวังสู้เพื่อลูกยา คนหาที่เคยอยู่มาก็มาทิมป่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจ เป็นโสดมาโดนจนมาพ่อเจ้าอ้ายถึงโดนใจ